เอกกี้ซียูสวัสดีครับ มีอะไรกันหรือ
พี่บ่าว ผมถามว่ากินอะไรตอนเย็นไม่มี
ไม่มีกับข้าว
แล้วก็ คุณยายเพื่อนก็ไม่มี
ไม่มีกับข้าวเหมือนกัน
วันนี้ก็เลยคุณยายพี่บ่าว
อ่าฮะ
ก็เลยนัดกันมากินข้าวที่บ้านผม
อืม
แต่ผมปรากฏว่าบ้านผมไม่มีอะไรให้กินเลย
อืม
ผมก็เลยว่าจะมาขอปลาของคุณเนี่ย ไป ปิ้งกินขี้เอ้ยทำไมมัน
เอาดิ
เอ้ยทำไมอะไรนะมันยุบยิบยุบยิบนะ
ไหน ปลามั้ง
เฮ้ย ทำไมมันยุบยิบขนาดนั้นนะ
ก็น้ำมันตื้นแล้ว
ปลาอะไรทำไมมันเยอะจังเลยนะ
เอานี่ดิ
ฮะ แล้วก็เลยว่าจะขอ
ทำไมไม่เอามองมา ไม่เอาเหรอ จะยกยอเหรอ
ขอปลาคุณสักสี่ห้าตัวไปกินได้ไหม
เอาไปเลย นี่
แล้วแล้วเอาเอายังไงทีเนี้ย
ไม่เอามองมาก็ยกยอตัว
ไม่เอานี่แหละ
เดี๋ยว ได้ไหมนี่ ได้แต่กุ้งเฮ้ย
ฮะ มีได้กุ้งเฉยเลยบอก
ไม่ เราไม่กินกุ้งใช่ไหม เราปล่อยใช่ไหม
ปล่อยปล่อยกุ้งกับแมว
โอ้
เอาไปไว้ตรงนู้นไหมตรงไหนเอาตรงนี้บอก
คือเมื่อกี้ลูกผมให้อาหารไปแล้ว
ยกยอตรงนี้
ไม่แน่ใจว่าให้อีกครั้งมันจะมาไหม
อืม
เอาเหเลยดีกว่า
ชัวร์กว่า
มันก็ยังดีกว่านะผม
มีแหไหมล่ะ
มี
พี่บ่าวแกเปียกแล้วแกไปใส่บองเมื่อกี้นี่
โอ้ยงั้นงั้นเยี่ยมเลย
แกกระเทินแล้ว
ให้แกลงแหเลย
อืมเอาเอาลงแหเลย
จัดไป เอาเผื่อผมด้วย ผมว่าก็จะอยากกินปิ้งปลาเหมือนกัน
แต่ว่าคุณไปกินด้วยกันหลายคนดูนู้นดีกว่า
ฮะ เหรอ
เออนัดกันแล้ว
โอ้โหผมก็ว่าอยากกินนี่
เฮ้ยกินตรงนู้นดีกว่าคนเยอะ
สองสามวันแล้วอืม
เฮ้ยนานๆกินด้วยกันทีไปเถอะ
<laughs> หมายถึงนานๆกินกับลูกกับเมียทีใช่ไหม <laughs> ตายแล้ว
เออเอาละ
นะ เอาลูกพี่ เอาแหเลยลูกพี่ แหเลยจัดแหเลย อืม
เหียเลย
นี่ภรรยาค่อยก็ ขมักเขม้นทำงานอยู่นี่ สู้ชีวิตขนาดเลย สวัสดีเจ้า
<laughs> สวัสดีค่ะ
ญาอย่างกันน้อง
ภรรยาคุณทำอะไร
ฮะ
ภรรยาคุณทำอะไร
เก็บเชือก
เก็บเชือกเชือกวิเศษบ่
อืม
เก็บเชือก
โอ้นี่คือเชือกวิเศษไล่นกได้นะ เอฟ ซี
ใช่
ใช่
ก็เก็บไว้ใช้ปีหน้า
ใช่
อืม นี่ไง
เพราะเขาบอกว่าถ้าเราเก็บถูกวิธีเราก็ใช้ได้ไปตลอด
โอ้ โอ
จนกว่ามันจะหมดอายุขัยของมันไปเลย
้ โอ้ดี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 พวกคุณนี่รู้จักใช้ของนะผมขอชื่นชม
อ้าว
นะ
เราไม่ได้มีเงินซื้อบ่อยๆ เราก็ต้อง
อืม
ดูแลมันดี
อันนี้คือเชือกที่ใช้ดึงหมากกระเลงกงเคงแบบนี้นะสิ
ๆอ่านี่แหละเออ เออ นี่แหละ นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ
อ่า
ก็ถึงเวลาเพื่อนไม่ได้ทิ้งเพื่อนก็เก็บเอาไว้เหมือนเดิมม้วนม้วนเก็บไว้แบบนี้
อืมอืม ใช่ม้วน แมน อืม
เอาไว้ใช้ปีหน้าอีก
ใช่
นะครับก็เพราะว่าเชือกมันมันยังไม่ได้ผุยังไม่ได้กร่อนเนาะมันก็ยังใช้ได้อยู่
ใช่
ใช่
ก็ถือว่าสุดยอดนะ ปีหน้าก็ไม่ต้องซื้อเพราะเชือก
อันนี้สองสามปีแล้วนี่ เชือกนี่
เชือกนี่นะคุณใช้มาสองสามปีแล้ว
อืม ใช่
ก็ถือว่าคุ้ม
คุ้มแล้ว ซื้อทีเดียว
คุ้มมากเลย เพราะว่าเชือกมันก็ไม่ได้ว่าถูกเนาะ
อืมแต่ตัวนี้ซื้อ
ถ้าซื้อก็สามสี่ร้อยเหมือนกัน
อันนี้ซื้อใหม่ ปีนี้ซื้อเพิ่ม เพิ่มจุด
อืม โอ
อันนะของเก่า
้
นี่ อีเก่า ซีดไปเลย ปีหน้าดึงอีกน่าจะขาดแล้วล่ะ ดูสภาพ
อืม อ่ะคุณไปเอาแหมาเลยพี่บ่าวแกอยากหวานแล้ว
อ่ะโอเคโอเค อยากว่าแล้วบ่อ่ะไปเลย นะพี่น้องผมก็ นะครับจะไปเอาแห่ แห่แห่นะครับนะให้พี่บ่าวหวานปลาเนาะพี่น้อง นะครับจะกินข้าวกันวันนี้นะครับ อ่าเราไม่ได้ไปหา ปูหาปลาในห้วยกันเนาะพี่น้องเนาะเรา นะครับต่างคนก็ต่างมีธุระกันก็เลยไม่ได้ไปเนาะพี่น้องเนาะมาจัดปลาที่มันเลี้ยงก็หาง่ายดีพี่น้องนะเดี๋ยวไปเอาแหก่อนครับ อ่านี่ฮะ นี่ลูกพี่แหแหเผาอย่างดีเลยนี่ แหเผาอย่างดีเลย
โอ้
อ่า
แล้วเอายังไงถึงจะได้ทีนี้
หวานเลย
มันไม่มีสลามไม่มีอะไรบอก
ก็มีอยู่แล้วก็ทำไงได้อ่ะ
เอาแต่แล้ว
คุณคุณคุณจะกินเนี่ย
อืม
อ้าวเราด้วยกันนะพี่บ่าว
มีมันก็ปลดได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวลุยกันเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตฝากไว้เท่านี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเอานี่ล้างก่อน ตอนนี้มันใส่ผงซักฟอกไปเมื่อกี้นี้